แรงบันดาลใจ ทำไมถึงอยากเลี้ยงไก่ไข่ เพราะเห็นที่โรงเรียนมีโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ เพราะอยากรู้ว่าไข่ที่พวกเรากิน ทุกวันมาจากไหน คำถามชวนสงสัย 1. การเลี้ยงไก่ไข่ทำอย่างไร 2. ไก่ไข่กินอะไรเป็นอาหาร 3. ทำไมไข่ไก่ถึงไม่ฟักเป็นตัว เราไปสอบถามผู้รู้กันเถอะ คุณครูอรรถวิน บุญชู คุณครูผู้สอนและผู้ดูแลโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของโรงเรียนวัดบัวงาม โสภณปทุมรักประชาสรรค์ คุณครูผู้มีประสบการณ์เลี้ยงไก่ไข่มา มากกว่า 4 ปี
Land Red ที่เลี้ยงไว้ Rhode Island Red แสดงมันเป็นตัวสีอะไรครับ สีแดง ถูกไหม แล้วไปดูเลยอีกไปดู
ขั้นตอนการทดสอบ และการสืบเสาะ พวกเราตั้งคำถามที่ต้องการสืบเสาะ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่ว่าทำอย่างไร ไก่ไข่กินอะไรเป็นอาหาร และทำไมไข่ไม่ฟักเป็นตัว กลุ่มของพวกเราได้ดำเนินการสืบเสาะ ตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ดังนี้ 1. สอบถามผู้รู้คุณครูโดยไปศึกษากับคุณครูผู้มีประสบการณ์เลี้ยงไก่ไข่ของโรงเรียน 2. สืบค้นข้อมูล เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ผู้ปกครองและคุณครู 3. สำรวจโดยการลงไปศึกษาที่โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของโรงเรียน เพื่อศึกษาดูชีวิต การเลี้ยงไก่ไข่ การให้อาหาร การให้น้ำอาหารของไก่ไข่ และการเก็บไข่ 4. จดบันทึกและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการไปสำรวจสอบถาม และการลงพื้นที่ศึกษาจากโรงเรือนจริงๆ 5. สรุปข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ เรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ 6. นำเสนอข้อมูลที่ค้นพบ เรื่องการเลี้ยงไก่ไข่
อ่ะมาครับเร็วเอาน้ำให้ไก่หน่อย มาแขวนนี่ก่อนมาแขวนนี่ก่อน เอามาแขวนนี่ก่อนครับ
รถจ้ารวมเลยจ้า
มือระวังมือ ค่อยปล่อยค่อยๆปล่อยดีมาก มานี่ครับขยับมา มานี่มานี่ จับไก่ออกก่อนเวลาจะจับเก็บไข่เราก็ต้องจับไก่ออกจากรังก่อน
โห
จับไก่ออกจากรังเห็นไหมเราก็ได้หยิบไข่ไปไง หยิบไข่ง่ายๆนะครับอ้าวเก็บปั๊บอ้าวเก็บไข่เลยอ้าว
สบาย ยกหัว
เก็บไข่ได้เลย นะครับ นับด้วยนะครับได้กี่ฟองวันนี้
โหมันจะจิ๊กหมู ได้กี่ฟอง
ได้กี่ฟองนี่คือการเก็บไข่ไก่ นะครับโอเค
ผลการทดสอบและการสืบเสาะ 1. สายพันธุ์ไก่ที่เลี้ยงคือโรดไอแลนด์เรด 2. อาหารของไก่ไข่ที่ให้คือน้ำและอาหารสำเร็จอัดเม็ด ในช่วงที่ไก่กำลังไข่ต้อง ได้น้ำวันละครึ่งลิตร ห้ามขาดน้ำ เพราะจะทำให้ไข่ฟองเล็ก 3. ไข่ไก่ที่เรารับประทานเป็นไข่ที่ได้รับการผสมจากเชื้อของตัวผู้ เนื่องจากเป็นการเลี้ยงไก่ตัวเมียทั้งหมด สรุปผลการทดสอบและการสืบเสาะ จากการสำรวจและสืบเสาะสรุปได้ว่าการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์เรด เป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง เลี้ยงง่าย โดยการซื้อไก่สาวอายุ 5 เดือนขึ้นไป เลี้ยงต่อจน อายุประมาณ 6 เดือนจะเริ่มออกไข่ อาหารของไก่ไข่ได้แก่ น้ำและอาหารอัดเม็ด สำเร็จรูปที่ปริมาตร โปรตีนไม่ต่ำกว่า 13% ไข่ที่ฟักออกมาจากแม่ไก่จะไม่มีการฟักเป็นตัว เนื่องจากไม่ได้รับน้ำเชื้อจากไก่ตัวผู้ คุณที่รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณครับ อำนวยการผลิตโดย นางทัศนี อยู่โต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบัวงาม โสภณ ปทุมรักประชาสรรค์